สวัสดีครับชาว DOODDOT ครับคุณอยู่กับปรินชีเป้าครับ วันนี้ครับเพื่อนๆครับปรินก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเลยแล้วก็เป็นของที่อยู่ในเชนของ Xiaomi ครับวันนี้ครับ แปรงสีฟันไฟฟ้าระบบอัลตร้าโซนิคครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับกับสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะเคยใช้มาก่อน แกะกล่องมา เป็นอย่างนี้ ตัวแรกพระเอกของเราแปรงสีฟัน ปึ๊บนี่หัวแปรงแล้วก็สายชาร์จ ยู เอส บี โอเคเป็นอันจบหนึ่งส่วนการชาร์จตัวนี้ก็ สี่ชั่วโมงใช้ได้สามสิบวันยาวนานมากๆแบตเตอรี่เจ็ดร้อยมิลลิแอมป์ครับ หัวแปรงครับหนึ่งอันนะครับ เป็นรุ่นแบบ Regular ครับ แล้วก็นี่ ตัวพระเอกครับตัวแปรงสีฟันอัลตร้าโซนิกมี่เจีย T หนึ่งร้อย ครับที่เขาบอกว่ากันน้ำนะครับระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด คือว่าง่ายๆครับห้ามหล่นห้ามกระแทกแต่สามารถแช่น้ำทำความสะอาดได้อย่างเต็มที่เลย แล้วปินก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแปลกใจกับรูปทรงของหัวมันมากเลยเพราะว่ามันเป็นรูปทรงแบบหัวกลมๆไม่มีหัวตัดอะไรเลยซึ่งอันนี้ปินก็ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนอื่นๆครับเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงถัดไปครับ Xiaomi Mijia T หนึ่งร้อย พิเศษยังไงครับพิเศษมากครับเพราะว่าราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกว่าราคาที่นำเสนอขายตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่ตอนแรกบินก็คิดว่าเป็น flash sale ครับแต่ว่าพอดูสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอ้าว เหมือนโดนหักหลังคือก็ต่างกันกับราคาปกติไม่มากครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเอง โอเคครับตัวของแปรงสีฟันอัลตร้าโซนิค Xiaomi Mijia T หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะมีลักษณะดีไซน์มาที่เล็กกระชับมือมากครับน้ำหนักเบามากไม่ถึงหนึ่งขีดนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ตอนนี้ที่มีขายมีอยู่สามสีครับก็คือสีขาวสีเทาแล้วก็สีชมพูซึ่งจะออกเป็นแนวพาสเทลหมดเลยนะฮะ ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเป็นแปรงสีฟันอัลตร้าโซนิคที่ราคาถูกมากๆใครๆก็สามารถซื้อมาใช้ได้คือคิดดูสิมันราคาร้อยกว่าบาทอะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแปรงสีฟันดีๆนะครับที่มีขนแปรงที่นุ่มแล้วก็เรียวยาวแล้วก็ขนแปรงที่มีความหนาเนี่ยต้องบอกว่าราคามันก็เกือบเกือบหนึ่งร้อยบาทแล้วว่าปรินเนี่ยมี ประสบการณ์ในการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าตัวก่อนๆของ Xiaomi นะครับก็ราคาของตัวมันอยู่ที่พันกว่าบาทแล้วก็ตัวหัวแปรงที่เปลี่ยนเนี่ยตกเฉลี่ยแล้วต่อหนึ่งอันประมาณเกือบเกือบสองร้อยบาทดีไซน์และ material ครับก็เป็นลักษณะของ พี วี ซี นะครับ เป็นพลาสติกประเภทหนึ่งแล้วก็ ผสมกับยางซิลิโคนนะครับ แล้วก็มีปุ่ม on off แบบนี้ มีไฟแสดงสถานะในโหมดที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็โหมดที่สอง แล้วก็ไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ครับ เวลาเปิดใช้งานก็จะสั่นแบบนี้ พิเศษกว่านั้นนิดนึงนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยไอตัวแปรงสีฟันไฟฟ้าแบบนี้นะครับ หัวด้านบนเนี่ยจะเป็นวงกลมแล้วก็เป็นแบ่งครึ่งลงมาเพื่อทำหน้าที่สะบัด แต่ตัวนี้เนี่ย มันกลมล้วนๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ดีไซน์เรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจอีกอันนึงก็คือ เขาเป็นแปรงสีฟันที่ออกแบบตัวฐานวางครับ เพื่อป้องกันการลื่นไหล แปรงสีฟันรุ่นก่อนใช่ไหมครับ มันกลมๆมาเวลาวางไปมันก็กลิ้งกลุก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 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำฐานมาเพื่อป้องกันปัญหาแปรงสีฟันลื่นไหล แล้วก็สามารถวางชาร์จได้ง่ายครับ เอาเป็นว่าเรื่องของ material เรื่องของดีไซน์เนี่ยปินไม่ติดเลยครับ แล้วก็มีลักษณะที่จับถนัดมือนะครับ ด้านหลังก็มีปุ่มกันลื่นตรงนี้นะครับ ส่วนที่สองครับ เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์ของเจ้าแปรงสีฟันตัวนี้ครับ ใครๆหลายๆคนเนี่ยที่ได้ใช้แปรงสีฟันพวกอัลตร้าโซนิคนะครับของแบรนด์อื่นๆก็อาจจะมีแบบหลากหลายโหมดมากเลย แต่ถามว่าจริงๆเพื่อนๆใช้กี่โหมด ก็แรงเบา แล้วก็เป็น step อะไรพวกนั้นนะสุดท้ายก็ใช้อยู่แค่โหมดเดียวก็คือโหมดแรก แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าถ้าใครที่ใช้เป็นประจำเนี่ยจะมีลักษณะของฟันขาวขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งก็มีหลากหลายคนรีวิวแล้ว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแปรงสีฟันที่ออกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ แต่ว่าตัวบินเองเพิ่งมีโอกาสได้สั่งซื้อมาใช้ เพราะว่า กำลังมองหาแปรงสีฟันไฟฟ้าที่เป็นตัวสำรองเอาไว้แบบเดินทางอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งโหมดที่หนึ่ง โหมด standard อ่ะอันนี้ก็รอบเต็มๆรอบแรงๆเลย โหมดที่สองก็เป็นแบบโหมดอ่อนโยนครับ ก็เหมาะสำหรับเด็กครับ แล้วก็สำหรับคนที่เริ่มหัดใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ คือกำลังหาน้ำหนักมือนั่นเอง แล้วก็ไฟที่แสดงก็เป็นสถานะของแบตเตอรี่ครับ ก็เจ้าแปรงสีฟัน Xiaomi Mijia T100 นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยให้เต็มได้ภายในเวลา สี่ ชั่วโมง พิเศษมากๆ เพราะว่ามันชาร์จ สี่ ชั่วโมง แต่มันใช้ได้ สามสิบ วัน เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยุคที่เขาคงไม่โกหกกันแล้ว เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเทคโนโลยีสมัยนี้มันก็ใช้ได้ยาวนานจริงๆ อันนี้ไม่รู้จะเป็นเรื่องพิเศษหรือไม่พิเศษไม่รู้ แต่ว่าแปรงสีฟันตัวนี้นะครับผ่านการทดสอบของ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาแล้ว แล้วก็สามารถนำเข้าไปขายนำเข้าไปใช้ได้ แสดงว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ได้รับการรับรองมาตรฐานว่าง่ายๆก็คือ อย.ของต่างประเทศนั่นเอง เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังมองหาแปรงสีฟันดีๆสักตัวหนึ่งปินคิดว่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นแปรงสีฟันที่เรากำลังมองหาอยู่ ส่วนน้ำหนักของขนแปรงน้ำหนักของตัวแปรงเนี่ยจะเหมาะสมกับเราหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องลองสอบถามคนที่เคยใช้หรือว่ามีประสบการณ์การใช้มาแล้ว แปรงสีฟันตัวนี้ครับสำหรับปินปินมองว่าเหมาะกับเพื่อนๆครับที่กำลังเปลี่ยนแปลงจากแปรงเดิมๆมากลายเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าแบบนี้ ราคาในวันนี้ที่เราอัปเดตกันณวันที่ถ่ายวันนี้นะครับแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเท่านั้นเอง ส่วนต่อมาครับแปรงสีฟันตัวนี้ครับเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับคนที่สูบบุหรี่หรือดื่มชากาแฟครับเพราะว่าแปรงสีฟันอัลตร้าโซนิคแบบนี้นะครับเขาสามารถขจัดคราบพลัคแล้วก็ขัดหน้าฟันเราเนี่ยให้พวกคราบชากาแฟเนี่ยมันหลุดได้อย่างหมดจดครับเขาเคลมด้วยนะครับว่าไอ้แปรงสีฟันตัวนี้เนี่ยถ้าใช้ต่อเนื่องกันสามสัปดาห์เนี่ยฟันคุณจะขาวขึ้นอย่างแน่นอน และเรื่องสุดท้ายครับเป็นคิดว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพช่องปากแบบว่าเหงือกอ่อนแออะไรเงี้ยฮะมันก็มีโหมดแบบอ่อนโยนครับมันก็จะไม่ทำร้ายเหงือกของเราอันนี้เหมาะมากเลยครับจบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับฝากเป็นชี้เป้าเอาไว้เป็น second opinion ของเพื่อนๆครับสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหรือพิจารณามองหาแปรงสีฟันอะไรแบบนี้อยู่ก็ฝากรับเอาไว้พิจารณานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ครับใครที่มีความเห็นอะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสินค้าประเภทนี้หรืออยากให้ปรินเอาสินค้าตัวอื่นมารีวิวก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วยังไงพบกันคลิปต่อไปครับกับปรินชี้เป้าครับสวัสดีครับ วันนี้ครับใส่เสื้อออกมาเนี่ยเป็นวาระพิเศษครับเพราะว่าวันนี้คือ สิบเก้าสองศูนย์ อะไรคือ สิบเก้าสองศูนย์ มันคือปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ สำหรับสาวกแฟนหงส์นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้ห้ามตัดออกนะอันนี้ห้ามตัดออกอันนี้ห้ามตัดออกใส่
รำคาญมากเท่านี้นะ
end credit ไว้ ใส่ end credit ไว้เล็กๆก็ได้
บายลาก่อน